เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหหน้ากากแดงมาแบบนี้สวยงามจัดๆครับผมโอ้โหเหลือจะเชื่อก็เอามาดิครับผมโอ้โห แม่เอาเรื่องจัดๆแล้วไปต่อดีครับผมได้เป็นหินน้ำเงินแล้วมาต่อที่หน้ากากชมพูแล้วก็บวกด้วยหินเขียวไปยาวๆแล้วนี่วายล็อก2ล็อก3 combo ด้วย10ไปยาวๆเต็มล็อกไปครับผมเคลียร์ช่องไปสวยๆ เอาเลยครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะผมนี่อยู่ผมนะฮะเฮียหมายเช่นเคยเลยนะฮะผมวันนี้ก็อยู่กับเกมสาวถ้ำกันอีกแล้วนะครับผม สมบัติแห่งแอสเทริกนะฮะผมชื่อภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรจำไม่ได้นะครับผม <laughs> สะกดไม่ถูก <laughs> โอเคมาตอนนี้เข้าเกมมานะครับผมตอนนี้นะครับผม 5 ทุ่ม 17 นาทีนะครับผมโอ้มานี้ผมก็กดเข้ามาแล้วก็อัดหน้าจอโชว์เพื่อนเลยจริงๆก็อยากไลฟ์สดมากเลยนะแต่ช่วงนี้แบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผมนะเอามาวันนี้มีทุนหลักร้อยเท่านั้นเลยเพื่อนนะไม่ใช่หลักร้อยดิหลัก10 90 บาทนะเพื่อนนะเริ่มต้นเหมือนเดิมเลยครับผมกดไม้น้อยที่สุดหรือประมาณไม้ละ1 บาทนะครับผมเปิดหัวเกมโดยมา1 บาทนะ auto 10 ครั้งแล้วเปิดเทอร์โบไปด้วยครับผมแล้วจากนั้นก็จะขยับไปที่ 4-5% เงินทุนนะครับผมหรือไม่ก็ค่อยๆขยับไปที่ละบาท2 บาท 3 บาทอะไรงี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่นะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับผมเลือกช่วงเวลาเล่นนะครับผม แล้วก็เปิดเทอร์โบแล้วก็ auto ครั้งละ10 ครั้งนะครับผมนะอ่ะโอเคโอ้โหดอกแรกมานะครับผมได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตไปถึง21 บาทแหม่ถือโอเคไม้บาทนะเพื่อนนะก็ทุน90 บาทนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆไปนะเพื่อนนะไม้บาทไม้2 บาทนะเพื่อนนะค่อยไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนไปนะจ๊ะทุกคนนะฮะนะจ๊ะคนดีนะจ๊ะพี่จ๋านะฮะเอาโอเคตรงนี้อยู่ที่ไม้2 บาทนะครับผมโอ้โหขยับขึ้นมาเอาเรื่องอยู่นะแล้วดอกนี้ไปเคไปสวยๆยาวๆแบบนี้แล้วก็ไหวมาแบบนี้สวยงามจ้า แล้วก็นี่ครับผมได้เงินรางวัลก้อนโตไปถึง61 บาทนะครับเพื่อนนะ ถือว่าโอเคครับผม ตรงนี้กำไรพุ่งไปที่140 บาทนะครับผมอ่ะโอเคครับผมขยับไปที่นะฮะผมไม้5 บาทนะเพื่อนนะจริงๆกำไรที่100นะผมทุน100นะครับผมไม้4ไม้5โอ้โหแล้วดอกนี้เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหหน้ากากแดงมาแบบนี้สวยงามจัดๆครับผมโอ้โหเหลือจะเชื่อก็เอามาดิครับผมโอ้โห แม่เอาเรื่องจัดๆแล้วไปต่อดีครับผมได้เป็นหินน้ำเงินแล้วมาต่อที่หน้ากากชมพูแล้วก็บวกด้วยหินเขียวไปยาวๆแล้วนี่วายล็อก2ล็อก3 combo ด้วย10ไปยาวๆเต็มล็อกไปครับผมเคลียร์ช่องไปสวยๆแบบนี้แล้วเจหล่นมาต่อแบบนี้โอ้โห เอาดิครับผมแล้วช็อตมันจะมามันมาจริงว่ะเพื่อนๆโอ้โหเหลือจะเชื่อครับผมแล้วตรงนี้เพื่อนนะครับดูครับผมโอ้ไหลไปยาวๆเพื่อนไม้5 บาทไม้5 บาทนะครับผมทำเงินรางวัลได้ถึงหลักพัน 1,800 กับอีก15 บาทเลยทีเดียวครับผมโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับผมโอ้โห โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ตกมาเมื่อกี้ everything ชิคาเบลโอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องราวนะครับผมแบบนี้แม่ ไม่รู้อะไรครับผมหล่นมาเมื่อกี้ครับผมโอ้โหโบบาโบบานะครับผมบ้านแตกเลยทีเดียวเอาดิครับผมไปกันต่อยังไม่หมด auto 10 ครั้งครั้งนี้ปล่อยไหลเผื่อจะดวงชงเอ้ยดวงอะไรวะดวงดีนะครับผม ดวงดีมาอีกรอบแล้วก็มาว่าเหลือ10 75 บาทแบบนี้นะครับผมไม้5 บาทได้มา 70 80 นี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนนะแล้วนี่ combo ไป 22 บาทแล้วขึ้นมาถึง100แล้วก็ combo ด้วยหินน้ำเงินดิโอ้โหพูดผิดพูดถูกลิ้นรัวไปหมดแล้วครับจ้ะโอ้โหแล้วนี่ครับผมไปต่ออีกครับผมได้มาอีกหลักพันครับเพื่อนนะเอาดิครับผมโอ้โห แม่ โอ้โห โอ้เยดโด โอ้โห แม่โอริโอมาเป็นเข่ง โอ้โห 1,400 กับอีก 23 บาทแล้วไม้ 5 บาทอะไรจะแตกระเบิดระเบ้อขนาดนั้นผมไม่เคยแตกเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับผมสำหรับไม้ 5 บาทวันนี้โอ้โหแล้วโอ้แล้วตรงนี้จบที่ เนี่ย 3,334 บาทนะผมเฮ้ยมันกำไรมันเยอะขนาดนี้มันไม้ 5 บาทได้เยอะขนาดนี้ผมไม่ไปต่อแล้วนะผมบอกแค่นี้เลยนะผมพอแค่นี้เลยนะโอ้มันแตกขนาดนี้แล้วมันโอ้โหมันไปต่อมันก็ ไม่ใช่คนแล้วแหละกำไรเยอะขนาดนี้แล้วโอ้โห วันนี้กลับมาหย่อนเล่นนะครับผม90 บาท 90 บาทนะครับผมโอ้โห ไม่คิดว่าจะไม้ 5 บาทจะแตกขนาดนี้เอาเลยครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยากเปลี่ยนที่เล่นหรืออยากเล่นที่กับผมนะฮะ ก็ตามผมมาได้เลยที่คุณเป็นแรกใต้คลิปนะฮะผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะฮะผมแล้วสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์แล้วสำหรับคนไหนที่ยังไม่กดซับตะไคร้นะครับผมก็ สับตะไคร้ให้ผมหน่อยนะครับเหมือนกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะแล้วก็ ยังไงก็มาเจอกันได้นะครับผมที่ช่องนี้ทุกๆวันเลยนะครับผมสวัสดีครับ